เติร์กเมนิสถานทาจิตัวเลือกที่น่าสนใจ
สองชาติ
นะ
งั้นถ้าเลือกได้อยากได้ใครครับ
เติร์กเมครับ
เพราะว่า
อืม
ก็ ดูรูปร่างหรือว่าสไตล์ อะไรแล้วแต่ก็
อืม
คล้ายกับทางเยเมน
อืมอืมผมว่าทาจิก็ดีพี่ต้อม
ครับ
ผมว่าก็ดีเพราะเราเห็นฟอร์มเขามาในคิงคัพโอเค อาจจะฟอร์มหลุดนะฟอร์มหลุดแต่ไม่รู้ว่าพอได้มีเวลาเก็บตัวฝึกซ้อมที่มากขึ้นเพราะตอนที่เขามาคิงคัพก็บอกเดินทางนานแล้วก็อากาศด้วยหลายๆอย่าง
ครับ
มันก็ทำให้เขาเองอาจจะฟอร์มไม่ได้แบบเต็ม100%คอมเมนต์บอกสเปน เขาแข่งเนชั่นลีกฮะพี่
ครับผม คือตอนนี้ก็อย่างที่ผมเรามา scope เริ่มมากขึ้นก็คือเติร์กเมแล้วก็ทาจิในทวีปเอเชีย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ รวมทั้ง ยุโรปไหม
อืม
ยุโรปทีเนี้ยเราก็ต้องมาหาทีมที่ว่าไม่ได้ติดอะไร
อืมอืม
เมื่อกี้ผมเห็นคุณผู้ชมบอกว่าพวกอะไรหมูเกาะแฟโร
โอ้โห อันนั้นมาผัวก็ไม่น่าได้อะไรมากนะอันนี้ผมพูดตรงๆไม่น่าได้อะไรมาก
นะครับจอร์เจียไหมจอร์เจียเขาก็ติดใช่ไหม
ใช่ไหม จิตติดเนชั่นลีกบีพี่ต้อม
รัสเซียก็โอเค
รัสเซียได้
โอเคถ้ายุโรปรัสเซียเบลารุส ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นนะ
ต้องรัสเซียเบลารุสเพราะว่าเขาไม่ติดอะไร
อ่าครับ
แต่ทีนี้อยู่ที่ว่า เขาจะดีลกับรัสเซียยังไง
เดี๋ยวเช็คเบรุตก่อนว่าเฮ้ยเขายังไงเดี๋ยวผมเช็คหน่อย
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เราไม่ทราบข่าวนะครับว่า รัสเซียเนี่ยเขามีโปรแกรมกับใครหรือเปล่า
เบลารุสติดเนชั่นลีก
อืม อ่า
แล้วรัสเบลารุสติดเนชั่นลีกตัดทิ้ง
เซาหรือรัสเซีย
รัสเซียติดอุ่นเครื่องกับใครไหม
รัสเซียไม่มีครับ
ถ้ารัสเซียไม่มีรัสเซียก็เข้าข่ายตัวเลือกน่าสนใจ
อืมอืม
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาก็อยากมาขนาดเวียดนามเขายังมา
ครับ มา
แล้วที่สำคัญคือเราไม่ได้เตะกับรัสเซียผมว่าเขายังต้องการที่จะ อุ่นเครื่องกับไทยเพราะว่าเรามาคุยในมุมมองที่ว่าทำไมรัสเซียถึงต้องการอุ่นเครื่องกับไทยในความเป็นไปได้เพราะว่าตอนนั้นเขาก็
อืม อืมอืม
โค้ชเขาก็พูดเองนี่
ครับ
อุ่นเครื่องกับไทยมันน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าเวียดนามใช่ไหม
<laughs> ใช่
อันนี้ข้อแรก
อ่า
ส่วนข้อ2รัสเซียเขาไม่ได้เตะกับไทยรอบ ที่เวียดนาม
ที่แล้วอ่า
ปัจจัยที่ 2นะครับปัจจัยที่3นะครับผมว่าเขาก็ต้องเตรียมทีมไว้
ครับ ครับ
นะครับนี่คือทำให้มันก็มีโอกาสที่ รัสเซียก็อาจจะอยู่ในข่ายแต่ว่าเราก็ต้องไปดูเรื่องของ สภาพแวดล้อมอื่นๆเช่น
อืม
ใช้งบเยอะไหม
อืม
อย่างที่ปั๊บบอก มันจะอาจจะต้องมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
คือเหมือนกับมาแล้วมาได้เกมเดียวอะผมว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่มาเพราะพวกทีมพวกเนี้ยเขาค่อนข้าง strict มากก็ตอนที่เตะที่เวียดนามอ่ะเขาบอกนะถ้าฝนตกมีลมเนี่ยเขาจะไม่เตะเลยรัสเซียเขา
ครับ
strict นะกับเรื่องของกฎของความอยู่ในระเบียบเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดมากๆทีมรัสเซีย อะไรเนี่ย
เมื่อกี้บอกอ๋อรัสเซียมาไปเที่ยวป่าตองต่อได้ ไม่ต้องถึงป่าตองหรอกครับ
เอาแล้ว เขาก็ไปได้หมดแหล้วฮะพี่
ก็ถ้าอุ่นที่กรุงเทพเดี๋ยวพูดเรื่องสนามด้วยอุ่นที่ไหนแต่ถ้าไม่อุ่นต่างจังหวัดก็กรุงเทพรัสเซียก็เที่ยวต่อได้แบบว่าเที่ยววัดอรุณชมวิวนั่งเรืออะไรอย่างนี้
อ่า สบาย อ่า ข้าวสาร
ข้าวสารก็ได้
ได้
เริ่มไปแล้วเริ่มหลุดเริ่
สบายแล้ว แล้ว
มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว
โอ้
อ่ะเบลารุสไม่ได้นะครับเบลารุสปั๊บบอกว่ามี
คอมเมนต์ ดิชั่นลีก
เนชั่นลีก
น่าจะบีนะ
กาน่า กาน่าติดแอฟริกาคัพออฟเนชั่น
ติด ติดติดหมดพวกนี้ติดหมดคือเขามีโปรแกรมล็อกอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
คือคุณจะมาเปลี่ยนตอนนี้ผมว่าจะหาทีมมันค่อนข้างยาก
ครับ
ฉะนั้นอ่ะ
แล้วถ้าใช้อาเซียนอีกรอบหนึ่งได้ไหม
โอ้อย่าเลยค
มีคุณผู้ชมอ่ะปั๊บก่อน
ือถ้าพี่ต้อมมาบอกพี่ตูนบอกในอาเซียนได้ไหมเขาจะโวกแต่ในอาเซียนผมถามหน่อยอุ่นฟิลิปปินส์อ่ะ สมาคมโดนด่าเยอะนะ
อืม
ทำไมมาเจอฟิลิปปินส์ก่อนในคิงครับอันดับโลกต่ำกว่าเยอะแล้วเราได้อะไร
ใช่คือพอเขาเรียกว่าไงอ่ะเปิดโผทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน
อ่า
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ2024 มีชื่อของฟิลิปปินส์มา
โอ้โห
ผมว่า
เห็นไหม
เสียงส่วนใหญ่ก็เอาฟิลิปปินส์เหรอถ้าไทยเจอฟิลิปปินส์ล่ะจะได้อย่างไร
ครับ อืม
ใช่ไหมมันก็มีคอมเมนต์ก่อนที่จะแตะอยู่แล้วแล้วพอจับฉลากมาเจอกับ ฟิลิปปินส์จริงๆคอมเมนต์ก็ถล่มเลยทีนี้
อืม ก็ด่า
ได้อะไรฟิลิปปินส์คือเหมือนกับว่าทุกคนก็มองข้ามฟิลิปปินส์ไปเลยอะ
เออ ใช่ใช่แต่ว่าวันนั้นเองผมว่าเราก็แอบเหนื่อยนะ
นะครับ
<laughs> เจอฟิลิปปินส์อะ
เออ
เออพอมีฝนตกมาเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าจะได้ประตูแรก
ใช่ นุกจักรพันธ์ก็บอกนุกจักรพันธ์ไพสุวรรณที่มาเป็น
เออ อ่า
commentator เนี่ย
อ่า
ก็บอกเลยว่าโอ้ยดีนะฝนตกผมว่าถ้าฝนไม่ตกผมว่าเราเหนื่อย
อ่า
นี่นุกบอกนะ
อืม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 
นะครับก็จริงๆเขาพัฒนาการดีนะ
อืม
ไม่ดีจะตบทาจิเหรอ
ใช่โอ้เท่าไหร่3-0ใช่ป่ะ
ใช่ไหม 3-0 หรือว่าทาจิมันไม่ดีวะ
คือจริงๆวันนั้นน่ะคุยกับนักข่าวที่อยู่ด้วยกันที่นู่นบอก
ครับ
เฮ้ยพูดตรงทาจิมันไปเที่ยวมาวะ
เออ
เล่นเหมือนไม่เอาอะไรเลยอ่ะไม่อันนี้ไม่รู้นะ
อ่า
มันเล่นเหมือนมันนอนน้อยอ่ะมันแบบมันไม่ค่อยเอาอะไรอ่ะเออนี่ก็พูดกันแบบนอกวงนะครับไม่ได้บอก
อืม ได้ ขำๆไปเลย
ไม่ได้เออเพราะว่าเฮ้ยเราดูทาจิที่เคยมาเล่นคิงคัพที่ไทยมันเคยเป็นแชมป์นะรู้สึก2022เป็นแชมป์ที่เชียงใหม่นะแต่มาครั้งนี้คือมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเออไม่รู้ว่าแบบ มันพักผ่อนน้อยหรือมันเหนื่อยอะไรหรือเปล่าแบบมันไม่ค่อยวิ่งอ่ะหรือวิ่งก็แบบว่าเหมือนกับดูจะไม่สุดความสามารถที่เขาจริงๆเขาจะมี เอออันนี้พูดในมุมนักข่าวที่คุยกันเองนะครับไม่ได้ไป blame ว่าเขาจะอะไรยังไงมากนะอันนี้คุยกันเอง ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ